รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งในรายการคิดดีแลนด์ทางททบห้าเช้าวันนี้เราอยู่ที่ศูนย์เวชศาสตร์เขตเมืองราชพิพัฒน์เพื่อการฟื้นฟูและประคับประคองเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครค่ะวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ที่นี่ทำพิธีเปิดหอพระพะเยาจิตโชติและหอพระอาพาธวชิระคุณาธานเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเช้าวันนี้เรานำข่าวสารศูนย์เวชศาสตร์เขตเมืองราชพิพัฒน์เพื่อการฟื้นฟูและประคับประคองถนนเลียบคลองปทุมแขวงทวีวัฒนาเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาให้ทราบค่ะ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ศูนย์เวชศาสตร์เขตเมืองราชพิพัฒน์เพื่อการฟื้นฟูและประคับประคองเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาทำพิธีเปิดอาคารคิลานุปัฏฐาก หอพระอาพาธวชิรคุณาธานเพื่อดูแลพระภิกษุที่อาพาธ และเปิดหอพระสวดมนต์พะเยาจิตโชติ เพื่อเชิดชูเกียรตินางพะเยาจิตโชติผู้บริจาคที่ดินจำนวนห้าไร่สามสิบเก้าตารางวา เนื่องในมงคลโอกาสฉลองเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุติยดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่สอง ในการนี้สมเด็จพุทธาจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเมตตาเป็นประธานในพิธีเปิด พระพรหมวชิระวิมลมุนีวิทย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะกรุงเทพมหานครผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร พระธรรมวชิรคุณาธารที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครเจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหารประธานดำเนินการก่อสร้าง พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทวิดากมลเวชรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนางพเยาจิตโชติผู้บริจาคที่ดินจำนวนห้าไร่สามสิบเก้าตารางวา นางวันธนีวัฒนะ ปลัดกรุงเทพมหานคร นายสมบัติพิมพ์สอนผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ แพทย์หญิงเลิศรักษ์ลีลาเรืองแสง ผู้อำนวยการสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร นายแพทย์ภูริพัฒน์แสงทองพานิชกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ คณะแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีทางพระพุทธศาสนาและพิธีเปิดอาคาร
มังสรนังยังปุณเลติสนามิเตปฏิปามิสัจจกิริยมโนสานิอุตกังปัตตวายะ
โดยในวันนี้นายแพทย์ภูริพัฒน์แสงทองพานิชกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ นำสมเด็จพระพุทธาจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร พร้อมคณะสงฆ์และแขกผู้มีเกียรติ เข้าเยี่ยมผู้ป่วยภายในศูนย์เวชศาสตร์เขตเมืองราชพิพัฒน์เพื่อการฟื้นฟูและประคับประคอง และเยี่ยมพระภิกษุที่อาพาธภายในหอพระอาพาธวชิรคุณาธาร ศูนย์เวชศาสตร์เขตเมืองราชพิพัฒน์เพื่อการฟื้นฟูและประคับประคอง ถนนเลียบคลองปทุม แขวงทวีวัฒนา เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร มีวัตถุประสงค์ในการก่อสร้างเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุ ให้บริการผู้ป่วยที่ต้องการดูแลแบบประคับประคอง และดูแลต่อเนื่อง เพื่อให้ได้รับการดูแลอย่างสมศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์ มีคุณภาพชีวิตที่ดี และจากไปอย่างสงบ รวมถึงกลุ่มผู้ป่วยที่ต้องการการฟื้นฟู สมรรถภาพทางร่างกาย หลังการเจ็บป่วยให้สามารถกลับมาดำเนินชีวิตประจำวันได้ ลดภาวะทุพพลภาพและความพิการ
ขอประทานกราบอาราธนาเจ้าประคุณสมเด็จ ประกอบพิธีเจิมป้าย หอพระอาพาธวชิรคุณาธาร เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นขวัญกำลังใจแก่บุคลากรและผู้ที่เกี่ยวข้อง ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการดำเนินการให้สำเร็จ เป็นประโยชน์แก่สาธารณชนและกรุงเทพมหานครต่อไป ขอประทานกราบนมัสการมาด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ขอเมตตาธรรมเป็นที่พึ่งค่ะ
มิสัพพะโสสัพเพพุทธาภลาปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจะเตเตนะราสัมปันธามิสัพพะโส ยันโต โพธิยาโมเล ยานังกันติวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิ
ตอนนี้ไปก็จะเปิดบริการหรือว่าถวายการอภิบาลรักษาพระภิกษุสามเณรอาพาธ ขึ้นยังสถานี ญาติโยมทั้งหลายที่ได้พบไปเจอพระคุณพระที่เจ็บป่วยหรืออาพาธ อายุมากๆแล้วก็จะติดต่อมา ใช้บริการหรือจะมาพักรักษาอยู่ที่ศูนย์แพทยศาสตร์ เขตร้อนศูนย์แพทยศาสตร์เขตร้อน ราชพิพัฒน์ผู้ตรวจประคับประคองเขตศรีวัฒนาก็ขอเชิญเจริญพรได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอเจริญพร
ก็ดีใจปลื้มใจเลยแล้วที่ที่แบบวันนี้นะ มีวันนี้ได้ก็ดีใจ
ตอนนี้เรายืนอยู่ในพื้นที่ของโรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะคะ แล้วก็โครงการที่เราทำเนี่ยจริงๆไม่ได้ไม่ได้เพิ่งเริ่มวันนี้หรอกเอ่อคุณป้าพเยาเป็นคนใจดีมาก ท่านเคยเป็น คนไข้ของโรงพยาบาล แล้วก็ท่านมองเห็นว่าผู้สูงอายุในชุมชนในละแวกเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ ผู้สูงอายุมีปัญหาสุขภาพมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็อาจจะยังเตรียมผู้สูงอายุให้สุขภาพดีไม่เจ็บป่วยมันคงมันคงยังเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีผู้สูงอายุขึ้นเรื่อยๆ คุณป้าเลยบริจาคที่ให้ประมาณห้าไร่กว่าๆให้โรงพยาบาลเนี่ยใช้เป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุครบวงจรโดยเน้นไปที่เรื่องของการรักษาพยาบาลโดยเฉพาะ ดังนั้นเริ่มแรกเลยเนี่ยตั้งแต่เมื่อสักประมาณปี หกหนึ่ง หกสอง เนี่ยค่ะท่านให้ที่มา พอเดือนสิงหาปี หกห้า เราก็เปิดบริการอย่างเป็นทางการที่จะดูแลผู้สูงอายุในกรณีที่ป่วยอาทิเช่น ป่วย ไอ ซี ยู มาแบบวิกฤตอะค่ะ ต้องขออภัยวิกฤต แล้วก็ palliative คือเป็นการป่วยแบบเกือบเกือบจะระยะท้ายก็ระยะท้ายนั่นแหละ ป่วยประคับประคองต้องการการดูแลตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็เปิดให้บริการพร้อมๆกับเราเปิดที่เป็นฟื้นฟู ไอ เอ็ม ซี ก็คืออย่างนี้ค่ะ ปกติเวลาผู้สูงอายุป่วยหรือเป็นอะไรมาอย่างเงี้ย แล้วก็ได้รับการรักษาไประดับหนึ่งแล้วจากโรงพยาบาลเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าอาจจะยังไม่พร้อมกลับบ้าน เพราะว่าร่างกายยังฟื้นฟูแบบคือคนเราจะกลับบ้านอ่ะมันต้องช่วยตัวเองได้ในระดับหนึ่ง พร้อมกับที่บ้านนะคะคนดูแลก็ต้องตั้งหลักเนาะปรับสภาพบ้าน ปรับวิถีชีวิตเตรียมนู่นเตรียมนี่โอเค ศูนย์ฟื้นฟูหรือที่เรียกกันว่า ไอ เอ็ม ซี Intermediate Care เนี่ยก็เกิดขึ้นเพื่อที่จะเราใช้คำว่าประวิงเวลาให้เตรียมความพร้อมไปพร้อมๆกับฟื้นฟูให้คนไข้เนี่ยสามารถกลับไปดูแลตัวเองได้ให้ญาติดูแลได้ด้วยเพราะฉะนั้น ไอ เอ็ม ซี ก็เปิดด้วยค่ะ
ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะคุณผู้ชมโปรดติดตามค่ะ